สวัสดีค่ะ จีน้อยแนะเกษตรมาแล้วค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำ เชื้อจุลินทรีย์ทริปโตฟาจนะคะ ซึ่งเป็นชื่อทางการค้านะคะของเชื้อเมทาไรเซียมและบิวเวอเรียนะคะ เป็นเชื้อ ทู in วัน ที่อยู่ในซองเดียวกัน ก็เลยตั้งชื่อทางการค้าว่าทริปโตฟาจนะคะ ซึ่งตรงนี้มีการเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นิดนึง คือซองตรงนี้จะเป็นซองซิปนะคะ เป็นซองซิป แล้วก็จะใช้สะดวกขึ้นนะคะ แต่เดิมมันเป็นถุงอยู่ในถุงฟอยล์อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ปรับแพ็กเกจนิดนึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวสลากนะคะ แต่ก็ยังเป็นเชื้อตัวเดิมนะคะ คือเมทาไรเซียมและบิวเวอเรียตัวเดิมนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเมทาไรเซียมและบิวเวอเรียเนี่ยค่ะ เขาทำงานเอื้อซึ่งกันและกันนะคะ ใช้ในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะ เป็นเชื้อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์นะคะ มันจะไปสร้างสปอร์ในตัวแมลงศัตรูพืชเป็นเส้นใยเป็นตัวแข็งๆนะคะ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวที่ศัตรูพืชที่ป้องกันกำจัดได้จะมีอะไรบ้าง ก็ยังมีตั้งแต่กลุ่มเพลี้ยนะคะ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะ แมลงหมี่หวีขาวไรแดง ด้วง ด้วงต่างๆ แมลงในดินต่างๆ ทั้งปลวกด้วย ทั้งด้วงด้วยนะคะ ด้วงพวกกัดยอดมะพร้าวอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็ แล้วก็หนอนบางชนิดนะคะ ก็จะสามารถ พวกหนอนกระทู้ผักอะไรพวกนี้ค่ะ ก็สามารถใช้ เมทาไรเซียม ใช้บิวเวอเรีย ใช้ทริปโตฟาจตัวนี้ค่ะ ในการฉีดพ่นนะคะ ทีนี้ ตรงนี้ค่ะ เวลาบางคนยังสงสัย เอ๊ะ ใช้ยังไงนะคะ ใช้ยังไงนะคะ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้ผงไปโรยในแปลงนะ ไม่แนะนำนะคะ ก็คือวิธีใช้ก็คือถ้าแบบประมาณว่า วิธีแรก ขยันน้อยหน่อย ก็คือใช้ผงเชื้อตัวนี้เลยนะคะ ผสมน้ำ อ่ะ ทีนี้มาถึงผงผงเชื้อก่อน โดยปกติ แต่เดิมก่อนหน้านี้ค่ะ ตัวเชื้อเนี่ยค่ะ มันจะออกสีนวลๆนะคะ นวลๆขาวๆนะคะ ทีนี้ในล็อตปัจจุบันตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะ เราจะมีการปรับนะคะ ตัว ผงเบสที่มาเพาะเชื้อนะคะ ให้มีคุณภาพดีขึ้นนะคะ บางคนสงสัยมันคืออะไร มันคือ หินภูเขาไฟชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาที่มัน เอามาเพาะเชื้อนะคะเพาะเชื้อเม็ดพวกจุลินทรีย์ทั้งหลายเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เชื้อเข้าสปอร์และกัดเก็บได้นานขึ้นนะคะมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทีนี้ตรงนี้เราเปลี่ยนให้มันเป็นตัวหินภูเขาไฟที่มีคุณภาพมันก็เลยสีมันก็เลยออกเป็นอ่านวลนวลเขียวๆคล้ายๆไตรโคเดอร์มานะคะแต่ไม่ใช่ไตรโคเดอร์มาเพราะฉะนั้นที่อ่าใช้ไปไม่ต้องไปกังวลใจนะว่าเอ๊ะอ่า สลับเชื้อหรือเปล่าเชื้อผิดไหมใส่เชื้อผิดซองไหมไม่ใช่นะคะก็คือเรา ในการทำอะค่ะจะผลิตกันคนละล็อตสลับกันนะคะจะไม่ได้แบบผลิตพร้อมๆกันว่าทั้งไตรโคทั้งเมทาไรเซียมบิวเรียมไม่ใช่นะคะเช่น ล็อตนี้ผลิตไตรโคเดอร์มาก็จะมีไตรโคเดอร์มาออกมาก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือจะเป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจอันนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า สัปดาห์นี้ผลิตทริปโตฟาจนะคะผลิตเมทาไรเซียมก็จะ เป็นล็อตนี้จะไม่มีการสลับหรือว่าอะไรนะคะ สลับสลากสลับเชื้อสลับถุงไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้อ่ะทีนี้ มาดูว่าเจ้าเมทาไรเซียมกับบิวเวอเรียมันคืออะไรเมทาไรเซียมกับบิวเวอเรียมันคือจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งเป็นจุลินทรีย์กลุ่มปฏิปักษ์นะคะที่ เป็นเชื้อราที่ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะ และไม่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์สิ่งแวดล้อมนะคะไม่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นใช้ได้อย่างสบายใจเช่นฉีดพ่นไปวันนี้นะคะหรือฉีดพ่นไปตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นเราสามารถเก็บผลผลิตพืชผักไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยค่ะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็บริโภคได้ตามปกติเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะว่า จะเป็นเหมือนเคมีไหมที่จะต้องมีการเว้นระยะห่างไม่มีไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะเพราะมันไม่ใช่เคมีแต่ชื่อมันเป็นฝรั่งฝรั่งนิดนึงเพราะมันเป็นชื่อเชื้อจุลินทรีย์นะทีนี้ รู้แล้วว่ามันใช้ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชอะไรล่ะแมลงอะไรบ้างนะคะก็จะมีตั้งแต่พวกเพลี้ยอ่อนนะคะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแมลงหวี่ขาวไรแดงด้วงหมัดผักนะคะแมลงในดินต่างๆเช่นปลวกเช่นด้วงหนอนด้วงต่างๆนะคะพวกนี้จะอยู่ในพวกกองปุ๋ยนะคะหรือถ้าในแปลงในผักมีนะเราก็สามารถเอาไปฉีดพ่นได้นะคะและก็รวมไปถึงหนอนพวกหนอนต่างๆหนอนกระทู้ผักด้วยแต่ ข้อดีของเขาคือเขาปลอดภัยนะคะแต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะออกฤทธิ์ช้านิดนึงนะคะประมาณสามวัน เขาถึงจะค่อยๆไปขยายเชื้อในเจ้าตัวแมลงศัตรูพืชและถ้าจะให้ได้ผลเร็วเนี่ยค่ะจะต้องฉีดโดนตัวนะคะยิ่งถ้าสมมติเราฉีดโดนตัวแมลงศัตรูพืชเนี่ยจะเห็นผลไวเพราะว่าไอเชื้อพวกนี้มันไปขยายในตัวแมลงศัตรูพืชทำให้แมลงศัตรูพืชนะคะป่วยนะคะแล้วก็ไม่สบายกินอาหารไม่ได้เข้าดักแด้ไม่ได้แล้วมันก็มีเส้นใยสปอร์ที่แข็งอยู่ในตัวค่ะนั่นในที่สุดก็คือตายไปนะคะมันก็จะค่อยๆลดประชากรแมลงศัตรูพืชที่ เบียดเบียนพืชเรานะคะเบียดเบียนพืชเบียดเบียนผลผลิตเรานะคะก็จะช่วยช่วยทำให้เหมือนกับว่าผลผลิตเรามีคุณภาพดีขึ้นป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างปลอดภัยนะคะทีนี้อ่ะรู้แล้วว่ามันป้องกันอะไรได้บ้างมาดูวิธีใช้นะคะวิธีใช้ อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้ผงไปโรยนะคะคือ มันโรยแล้วมันจะเปลืองมากเพราะว่าอันนี้มันแค่ถุงเนี้ยมันแค่ครึ่งกิโลนะคะราคามันมีราคาสูงกว่าเจ้าไตรโคเดอร์มาทีนี้ เวลาใช้ก็ให้เอาผสมน้ำ หกสิบกรัมนะคะ สามถึงสี่ ช้อนช้อนแกงนะคะ สามถึงสี่ ช้อนแกงเนาะหกประมาณหกสิบกรัมถึงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะเวลาใช้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตักน้ำมายี่สิบลิตรใช่ไหมคะตักนี่ไปใส่ใส่ไปสี่ช้อนสี่ช้อนพูนๆแล้วก็คนให้เข้ากันทีนี้บางคนถามว่า ต้องใส่น้ำน้ำยาจับใบไหมนะคะอ่ะถ้าสมมติเรามีน้ำยาจับใบก็ไปดูว่าแต่ละยี่ห้อที่แต่ที่คุณมีนะคะว่าเป็น สัดส่วนเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละแต่ละยี่ห้อค่ะบางทีเนี่ยอัตราการผสมมันไม่เหมือนกันนะคะบางบางยี่ห้อก็ ห้าถึงสิบ ซีซี บางยี่ห้อก็ สิบถึงยี่สิบ ซีซี บางยี่ห้อก็ สามสิบถึงห้าสิบ ซีซี นะคะอันนี้ก็ไปดูตามความเหมาะสมดูที่สลากของน้ำยาจับใบที่คุณใช้ว่ามันใช้สัดส่วนเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าสมมติว่าอของที่จีน้อยทำอยู่นะคะที่ที่นำเสนออยู่ในตัวนาโนเวทอันนั้นมันจะประมาณว่า ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำยี่สิบ ลิตรแล้วก็อาจจะใส่ สิบ ซีซี ลงไปเทคนิคก็คือให้คุณผสมน้ำยาจับใบกับน้ำก่อนก็คือตักน้ำมายี่สิบ ลิตรแล้วเอาน้ำยาจับใบอะค่ะใส่ลงไปก่อนแล้วตีให้คนให้เข้ากันก่อนมันจะเป็นฟองนิดๆนะคะแล้วก็เอาตักตัวเจ้าทริปโตฟาจก็คือเมทาไรเซียมกับบิวเรียค่ะใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วกรองนะคะจีน้อยจะย้ำนะแล้วกรอง ทีนี้ บางคนบอกว่าไม่มีน้ำยาจับใบได้ไหมได้ถ้าคุณไม่มีน้ำยาจับใบก็ไม่ต้องใส่นะคะก็แค่ผสมน้ำกับเชื้อไปเฉยๆเท่านั้นเองง่ายๆนะคะ ผลต่างกันยังไงระหว่างมีน้ำยาจับใบกับไม่มีถ้าสมมติว่ามีน้ำยาจับใบนะคะมันจะช่วยให้การดูดซึมเนี้ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะคะ ไม่จางไปกับน้ำฝนเวลาถ้าสมมติเราพ่นไปแล้วฝนตกอะค่ะมันก็คือจะถูกชะล้างไปง่ายใช่ไหมคะถ้ามีน้ำยาจับใบนะคะมันจะอยู่ติดทนได้นานมากกว่า การดูดซึมมันดีกว่านะคะเชื้อมันอยู่ได้นานกว่าแต่ถ้าไม่มีไม่มีน้ำยาจับใบก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ก็คือต้องพ่นให้บ่อยขึ้นให้ถี่ขึ้นก็แค่นั้นเองนะคะ จริงน้อยก็บางช่วงก็ไม่ได้มีน้ำยาจับใบหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใส่ไปนะคะทีนี้ก็น้ำยาจับใบ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะก็เลือกดูนะคะจะเป็น จะ ที่ขายในตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะก็สามารถใช้ได้หรือจะเป็นน้ำยาจับใบแบบอินทรีย์ก็ได้นะคะ ก็ดูเอานะ เสร็จแล้ว ฉีดพ่นตอนเย็นแดดอ่อนนะคะฉีดพ่นไปแล้วทีนี้จากที่บอกเมื่อกี้มันเป็นข้อเสียของมันก็คือฉีดพ่นไปแล้วนะคะเจอแมลงเนี่ยแมลงมันยังไม่ได้ตายทันทีเพราะมันไม่ใช่สารเคมีถูกไหมคะมันต้องพ่นไปแมลงมันก็ยังบินอยู่นะยังกินใบผักเราอยู่ประมาณสักสามวันค่ะมันถึงจะค่อยๆอะไรนะคะ เอ่อ สเปอร์สเปอร์มันงอกมันแทงในลำตัวมันถึงจะค่อยเดี้ยงนะคะค่อยๆป่วยค่อยๆเอ่อเสียชีวิตลงไปนะคะใช้เวลาเขานิดนึงไม่ใช่ว่าพ่นปุ๊บแล้วก็แบบเอ้ยจีน้อยทำไมแมลงมันยังบินอยู่ในแปลงเลยทำไมยังยังไม่ตายนะคะก็อันนี้ก็เป็นว่า มันยังต้องใช้ให้เวลาระยะเวลาเพราะว่าการ การที่เขาจะไปแพร่เชื้อนะคะมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ในบ้านเราด้วยในแปลงเราด้วยถ้ามันร้อนจัดเนี่ยมันก็ ถ้ามันร้อนกับคือปัจจัยสองตัวค่ะความร้อนกับความชื้นนะคะมันเป็นปัจจัยทำให้เชื้อขยายดีหรือไม่ดีมีผลถ้าสมมติว่าร้อนมากไปแล้วความชื้นไม่มีมันก็ขยายเชื้อไม่ดีมันก็จะต้องใช้ระยะเวลานานขึ้นนะคะร้อนมากไปร้อนน้อยไปอุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่ขยายเชื้อก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะคะทีนี้ถ้าสมมติมันขึ้นไป สี่สิบ องศาเจอแดดจัดๆเนี่ยค่ะเชื้อมันขยายไม่ดีมันก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการที่จะเมื่อหนูค่อยๆขยายและเวลาพ่นนะคะ คือ มันจากที่เมื่อกี้บอกว่าเขาชอบความชื้นใช่ไหมคะก็คือถ้าเรารดน้ำพืชตอนเช้า ก็ให้โชยน้ำก่อนอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วถึงจะลดเจ้าทริปโตฟาจเมทาไรเซียมบิวเวอเรียตัวนี้ค่ะตามหลังไปในช่วงตอนเย็นแดดอ่อนนะคะทีนี้ การพ่นถี่ห่างถ้าช่วงที่แมลงศัตรูพืชระบาดก็พ่นทุกสามถึง พ่นทุกสามวันนะคะแล้วพอมันเริ่มควบคุมแมลงได้แล้วมันลดปริมาณลงแล้วลดปริประชากรลงไปแล้วก็เว้นช่วงไปไปพ่นทุก ห้าวันเจ็ดวันค่อยๆขยับออกไปทีนี้บางคนบอกว่าสามารถใช้เจ้าเมทาไรเซียมบิวเวอเรียใน กับเห็ดได้ไหมเพราะเวลาที่อะไรนะคะเพาะเห็ดใช่ไหมคะบางทีมันจะมีแมงวีมันจะมีตัวไรถูกไหมที่อยู่ตามหน้าเห็ดอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้นะคะอ่ะใช้ได้กับพืชอะไรบ้างเมทาไรเซียมบิวเวอเรียใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะผักทุกชนิดผักสลัดไม้ดอกไม้ประดับไม้ไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม่ว่าจะเป็นกุหลาบมะลิจำปีจำปาอะไรใช้ได้หมดนะคะไม้ผลนะคะจะเป็นน้อยหนาชมพู่มะม่วงฝรั่งทุเรียนใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นครอบคลุมนะคะใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ อ่าและที่สำคัญก็คือใช้ในกองปุ๋ยได้ด้วยนอกจากใช้กับพืชแล้วใช้ในกองปุ๋ยเวลาที่เราฉีดพ่นเราฉีดพ่นยังไงนะคะผสมเชื้อเสร็จแล้วฉีดพ่นลงไปก็คือลงบนดินนะคะบริเวณที่มีศัตรูพืชถ้าสมมติถ้าเป็นจะไปฉีดที่ปลวกก็บริเวณที่เป็นรังปลวกถ้าสมมติว่าด้วงมันอยู่ในกองปุ๋ยก็ไปฉีดในกองปุ๋ยเพราะฉะนั้นก็คือฉีดตรงทุกที่ที่คุณอยากจะฉีด นะคะบนดินบนต้นไม้นะคะฉีดบนใบใต้ใบที่เราคิดว่ามันจะมีไข่ไข่หนอนมีหนอนไปแอบไปหลบไปซ่อนนะคะก็ฉีดให้ทั่วทุกสามวันถ้ามันระบาดนะมันก็จะทำให้ เขาเรียกนะคะลดประชากรของแมลงศัตรูพืชที่มาทำลายผลผลิตของเรานะคะทีนี้บอกว่าใช้อย่างเงี้ยถ้าบอกว่าผสมน้ำ มันจะเปลืองมีวิธีขยายไหมมีค่ะมีวิธีขยายนะคะวิธีขยายก็ ใช้น้ำสิบลิตรนะคะใช้น้ำสิบลิตร แล้วก็หาน้ำนมข้าวข้าวอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะข้าวจะเป็นน้ำนมข้าวยาคูน้ำนม ข้าวข้าวกล้องนะคะก็หรือน้ำนมข้าวที่ผสมงาได้หมดให้เป็นน้ำนมข้าวนะคะที่อยู่ในขายใน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็น้ำนมข้าวโพดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นเดียวกันหยาดละหนึ่งกล่องก็คือสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะก็น้ำสิบลิตรน้ำนมข้าวสิบเอ่อหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบซีซีน้ำนมข้าวโพดสองร้อยห้าสิบซีซีและเชื้อยี่สิบกรัมก็หนึ่งช้อนแกงปัดปาดนะคะไม่ต้องพูนนะคะใส่ลงไปคนในถังให้เข้ากันแล้วก็เอาเจ้าตัวเป่าออกซิเจน นะคะเป่าลงไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงพอครบเสร็จแล้วก็เติมกากน้ำตาลลงไปอีกหนึ่งกิโลคนให้เท่ากันนะคะเก็บไว้ใช้ได้นานหกเดือนนะคะเชื้อที่ขยายเก็บไว้ใช้ได้นานให้ให้ใช้ให้หมดภายในหกเดือนแล้วเชื้อที่ขยายนี้แล้วนะคะคือไอ้เจ้าน้ำสิบลิตรน้ำนมข้าวหนึ่งกล่องน้ำนมข้าวโพดเอ่อหนึ่งกล่อง เชื้อยี่สิบกรัมแล้วก็มีกากน้ำตาลหนึ่งกิโลเนี่ยค่ะเชื้อที่ขยายในถังอันนี้แล้วเนี่ยเวลาเอาไปใช้ก็ใช้อัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเอาไปฉีดพ่นบนดินบนกองปุ๋ยนะคะ ที่ต้นไม้ที่พืชนะคะที่แมลงศัตรูพืชที่รังปลวกนะคะปลวกถ้าบอกว่าไม่ได้อยู่ในต้นไม้มันขึ้นตามบ้านจะไปฉีดพ่นได้ไหมได้นะคะตรงไหนก็ได้ที่คุณคิดว่ามันจะเป็นแมลงศัตรูพืชของคุณคุณก็เอาไปฉีดพ่นได้แล้วก็ แอบกระซิบนิดหนึ่งว่ามันมีผลต่อการลดประชากรตะขาบนะคะกิ้งกือแต่ไม่มีผลกับไส้เดือนนะคะเพราะฉะนั้นใช้ได้อย่างสบายใจอย่างเช่นว่าใครจะเอาไปฉีดพ่นในกองปุ๋ยหมักเพื่อลดตัวหนอนด้วงนะคะลดตัวหนอนด้วงหรือพวกไอ้หนอนแมลงวันก็สามารถเข้าไปฉีดพ่นได้นะคะไม่มีอันตรายต่อไส้เดือนนะแต่แล้วมันอาจจะช่วยลดในเรื่องของประชากรตะขาบให้ลดลงนะคะแล้วก็พวกกิ้งกือให้ลดลงอันนี้อาจารย์กระซิบบอกมานะคะอาจารย์อาจารย์สุวัฒน์ท่านกระซิบบอกมาก็สรุปให้แล้วนะคะก็จะมีวิธีขั้นตอนการขยายอะค่ะมันก็จะจะน้อยกว่าไตรโคเดอร์มานะคะเพราะว่าขยายได้วิธีเดียวก็คือเจ้า ผสมด้วย น้ำน้ำนม ข้าวน้ำนมข้าวโพดแล้วก็เชื้อนะคะแล้วก็ เป่าอากาศเป่าอากาศก็เป็นตัวออกไอเป่าอากาศในตู้เป่าออกซิเจนตัวเล็กๆอะค่ะเปิดไว้ตลอดเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงพอครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็เอากากน้ำตาลลงไปคนๆละลายและเชื้อตัวนี้เก็บได้หกเดือนทีนี้ถามว่าอ่ะแล้วผงเชื้ออันเนี้ยถ้า ยังไม่ได้ใช้เป็นผงอย่างนี้เลยจะเก็บยังไงนะคะก็แบ่งออกมาใช้แล้วมาขยายแล้วตัวที่เหลือก็ไปเก็บในตู้เย็นในกล่องผักได้เช่นเดียวกับไตรโคเดอร์มานะคะก็เก็บได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งปีเหมือนกันนะคะหนึ่งปีหนึ่งปีถึงปีครึ่งถ้าอยู่ในตู้เย็นนะคะถ้าอยู่นอกตู้เย็นอุณหภูมิปกติธรรมดาเนี่ยก็ได้ประมาณสิบเดือนสิบถึงสิบเดือนถึงสิบสองเดือนก็คือไม่เกินหนึ่งปีถ้าอยู่ในอุณหภูมิปกติแต่ถ้าเราไปเก็บในตู้เย็นมันจะยืดออกไปได้อีกประมาณหกเดือนเห็นไหมนะคะแล้วก็เปิดแล้วก็ติดซีลให้เรียบร้อยนะคะทีนี้ถ้าสมมติบอกเอ๊ะสีมันเหมือนกันนะก็อันนี้ตอนนี้เราติดเป็นสติกเกอร์มันก็จะแบบเชื้อจะไม่ไม่อะไรนะคะไม่สลับกันนะคะเวลาใช้และถามว่าไตรโคเดอร์มานะคะเอ้ยไม่ใช่ทริปโตฟาจกับไตรโคเดอร์มาสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมใช้ร่วมกันได้นะคะมีบทวิเคราะห์ของทางต่างประเทศนะคะสามารถใช้ร่วมกันได้ และ ในภาคสนามนะคะก็คืออารักขาทางอ่างทองถ้า มีการเอาไปทดลองนะคะใช้กับกลุ่มพวก โรงเรียนชาวนานะคะทดลองใช้จริงก็สามารถใช้ร่วมกันได้เวลาผสมค่ะเทคนิคเวลาผสมตัวนี้ก็ถ้ากรณีคุณมีน้ำยาจับใบคุณก็เอาน้ำมาก่อนยี่สิบลิตรนะคะใส่น้ำยาจับใบลงไปตามสัดส่วนประมาณสิบ สิบซีซีนะคะสิบซีซีใส่ลงไปแล้วก็ตีน้ำให้เป็นฟองก่อน ตีน้ำให้เป็นฟองก่อนแล้วก็เติมทริปโตฟาจไปก่อนนะคะคนให้เข้ากันก็ทริปโตฟาจประมาณสี่ช้อนนะคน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 ให้เข้ากันก่อนแล้วคุณก็ค่อยอ่า เติมเจ้าไตรโคเดอร์มานะคะลงไปทีนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะใช้วิธีเชื้อขยายหรือเชื้อหัวเชื้อนะคะก็คือเติมทริปโตฟาจก่อนแล้วค่อยเติมไตรโคเดอร์มานะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ถังหนึ่งสิบลิตรผสมไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ถังหนึ่งเอ่อทริปโตฟาจไว้ถังหนึ่งอีกถังหนึ่งผสมเจ้าไตรโคเดอร์มาไว้ถังหนึ่งแยกกันคนละถังนะคะแล้วพอเวลาที่อ่าใส่เขาเรียกนะใส่ถังพ่นนะคะใส่ถังพ่นใส่อุปกรณ์พ่นก็เททริปโตฟาจลงไปครึ่งถังสิบลิตรและอีกสิบลิตรก็ใส่ทริปโตฟาจลงไปแล้วก็มันจะไปปนกันเองอยู่ในถังนึกออกไหมก็คือแยกแยกชนิดว่าอ่าถังนี้นะเป็นทริปโตฟาจนะถังนี้นะเป็นเจ้าไตรโคเดอร์มาแล้วก็ไปผสมกันอยู่ในถังเดียวกันแล้วก็ฉีดพ่นไปอันนั้นก็ได้นะคะจะได้ไม่สับสนว่าเออผสมอะไรยังไงแบบไหนนะคะเพราะว่าสัดส่วนมันไม่เหมือนกันถูกไหมสองชนิดถูกไหมคะแล้วก็เอออาจจะถามว่าแล้วน้ำยาจับใบอ่ะใช้สไลด์ได้ไหมไม่มีน้ำยาจับใบ ได้แต่อย่าใส่เข้าไปมากนะคะในกรณีใช้พวกซันไลต์พวกน้ำยาล้างจานเพราะว่าพวกนี้ค่ะเขาผลิตมาไม่ใช่ทำมาเป็นพวกน้ำยาจับใบที่ใช้กับพืชโดยตรงนะคะหนึ่งในพวกน้ำยาล้างจานทั่วไปจะมีสารกันบูดนะคะจะมีสารกันบูดจะมีตัว สารบางตัวที่มันไปปิดรูใบนะคะถ้าใช้มากเกินไปกรณีที่ใช้มากนะคะเช่นผสมเข้มข้นมากๆไปปิดรูใบทำให้ใบหายใจไม่ออก นะคะแล้วเขาก็จะเหี่ยวสลด นะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าพวกน้ำยาจับใบที่เขาทำมาใช้สำหรับพืชนะคะจะมันมันจะมีมันจะไม่มีผลต่อต่อต่อการหายใจของพืชต่อรูใบพืชนะคะเพราะมันจะดูดซึมได้ดีนะคะลองสังเกตถ้าคุณสมมติว่าเอาน้ำยาจับใบผสมเข้มๆเนี่ยไปฉีดพ่นนะที่พืชนะคะสักประเดี๋ยวอะค่ะ ใบพืชเขาจะสลดนะคะเหมือนเขาหายใจไม่ออกนะคะสลดร่วงตก แล้วก็ เหี่ยว วิธีจะแก้ถ้าเกิดทำแบบนั้นแล้วถ้าเรารู้ก็คือจะต้องฉีดน้ำล้างแต่ก็โอกาสฟื้นก็ ห้าสิบห้าสิบ นะคะทีนี้ก็อ่ะสรุปให้ในเรื่องของเจ้าเมทาเลเซียมบิวเรียหรือทริปโตฟาจแล้วนะคะว่าใช้ยังไงก็ฉีดได้ทั้งบนพืชนะคะในกองปุ๋ยนะคะ ในดินนะรอบทรงพุ่มนะคะตรงไหนที่มันมีแมลงศัตรูพืชที่เราเห็นว่าเออเราอยากจะไปฉีดเราก็สามารถไปฉีดได้ฉีดบนใบใต้ใบให้ชุ่มโชกตรงไหนที่คิดว่าแมลงศัตรูพืชมันไปหลบอยู่แล้วก็ไปฉีดตรงนั้นจะได้ผลดีก็คือดีมากๆเลยคือตอนที่อะไรคะฉีดโดนตัว นะคะอ่ะก็ถ้ามีคำถามก็อย่าเคยค่ะถามเอาไว้ใต้คลิปนะคะอันนี้ก็เอามา สรุปให้อีกทีนึงสำหรับเมทาไรเซียมบิวเรียนะคะในการใช้ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชนะคะและเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
มีคำถามข้อสงสัยฝากไว้ใต้คลิปนะคะ จีน้อยจะเข้ามาตอบให้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง ยูทูบ จีน้อยนะเกษตร ช่องที่นำเสนอสาระทางการเกษตรง่ายๆสไตล์จีน้อยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ